สวัสดีทุกคนนะครับ ใช้ยังไงก่อน อยากจะบอกว่าพีคไม่เคยใช้ <laughs> อันนี้เลย พีคไม่รู้ว่าทำถูกไหมนะ ทุกคนได้ยินกันไหมเอ่ย แล้วพี่จะรู้ยังไงล่ะเนี่ยว่าทุกคนได้ยินไหม น่าจะได้ยินใช่ไหมครับ เดี๋ยวดูสิ ถ้าทุกคนได้ยินกดหัวใจมาหน่อยได้ไหมครับ <laughs> โอเค แสดงว่าหลายคนได้ยินอยู่ โอเค ทุกคนได้ยินแล้วแหละ เนาะ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็พีคเองครับ เป็นครั้งแรกที่พีคลองใช้ เนี่ยแหละครับ <laughs> ลองใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะ Space เหรอ น่าจะ Space ครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ พี่จะรู้ได้ยังไงเนี่ย พี่จะพูดคุยกับทุกคนยังไงเนี่ย <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ถ้างั้นพีคพูดไปก่อนละกันนะครับ <laughs> ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มาในงานเมื่อวานเนาะที่ Maya Entertainment Awards นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคะแนนโหวต แล้วก็ขอขอบคุณ Ocean ทุกๆคนนะครับที่ร่วมโหวตแล้วก็ให้กำลังใจพีคนะครับ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากจริงๆสำหรับคนทำงานนะครับ มีแรงที่จะทำงานต่อไปในอนาคตและยังไงก็เมื่อวานอาจจะไม่ได้คุยกับทุกคนเยอะ เพราะว่าพีคยังไม่ได้บอกทุกคนนะครับว่าแบบที่ผ่านมาพีคก็ไม่ค่อยสบายเนาะ ก็มีอาการอาหารเป็นพิษนิดหน่อยเล็กน้อยครับ แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ทุกคนอาจจะเห็นพีคว่าผอมไปแล้วก็ส่งข้อความมาว่าเป็นห่วง ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตอนนี้หายแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะทำงานเรื่อยๆแล้วครับ ช่วงที่เป็นอาหารเป็นพิษก็ต้องทำงานด้วย มันก็เลยเนี่ยแหละครับ มันก็เลยทำให้อาจจะดูผอมๆนิดนึง แต่ว่าก็พยายามกินให้มากที่สุดเท่าที่พี่จะมีเวลาได้กินเนาะครับ มันเขียนมันใช้ยังไงก่อน <laughs> ใช้ถูกแล้วแหละ พี่ว่านะ ถ้าทุกคนได้ยินพีคส่งทุกคนได้ยินพีคขออีโมจิปรบมือหน่อยได้ไหมครับ ปรบมือแสดงว่าทุกคนได้ยินพีคเนาะ โอเค โอ้ ปรบมือกันเต็มเลย <laughs> Okay, everyone who's just watching, who just joined the I don't know what it's called, like space or what, welcome. And I just want to thank you guys for the all the votes for the awards that I got yesterday. I got 2 awards, which was what was it? Rising Star of the Year and also the best OST of the year. So thank you so, so much and welcome everyone for joining. Yeah. So nowadays, like, there's a lot of you guys asking me, like, why do I look so thin? Why do I look so worn out? I haven't told you guys, but for the past couple of days, I've been having food poisoning, which is, I had it and I had to work as well, so I didn't have enough time to rest, but I'm fine now, don't worry. So, yeah. This is my first time using the space, so I just want to know how to use it properly. ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วกันนะครับ ที่ได้ลองใช้อันนี้ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ อาจจะงงๆนิดนึง And for those of you guys who came to the event yesterday, thank you so much. And I didn't really talk to you guys that much yesterday because I had to, didn't, I didn't really feel that well, so I had not really have the energy to be able to talk much. But I tried my best. เจ๋งจัง ก็คือ
ว้าว อันนี้เจ๋งจัง ทุกคนได้ยินเสียงพีคเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ <laughs> Test test สวัสดีครับ one two one two ได้ยินเสียงพีคเป็นแบบเหมือนมีเนียนไหมนะ บานานาบานานานาบา <laughs> โอเค โอเค ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงพีคแบบสูง
โอเคเรากลับมาที่เสียงเดิมดีกว่านะฮะ พี่ก็เล่นของพี่ไปเรื่อยก็ครับ ยังไงก็ ถ้าใครที่ทราบแล้วเนาะเดี๋ยว พี่จะ ได้เจอกับทุกคนอีกทีในวันที่29นี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันวันที่29เนาะแล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้เพิ่งมีโอกาสได้ดูรูปที่แบบถ่ายมาต่างๆยังไงก็ ถ้าใครถ่ายรูปมาเมื่อวานนะครับแท็กพีคมาได้นะครับเยอะๆเลยพีคก็อยากเห็นเหมือนกันว่า รูปเป็นยังไงบ้าง เมื่อวานใครที่อยู่ที่งานขอบคุณมากนะครับเมื่อวานร้อนมากแล้วก็ทุกอย่าง โอ๊ย
สนุกจัง ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเมื่อวานนะครับ Thank you so much for those of you guys who came to the event yesterday. It's just me testing the thing, how it works. <laughs> So.
โอเค ครับ อืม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 เอ๊ะมันมีเขียนว่า request ด้วยแฮะ อืมก็คือสามารถ request พูดคุยได้อะไรอย่างงี้เหรอครับ ว้าว อืมโอเค ไหนดูซิกดยังไงเนี่ย โอเคใครที่ อยาก request มาคุยกับพีคนะครับ กด request มาเลย For those of you guys who wanna talk to me I'll be going very soon and เดี๋ยวพีคจะไปแล้วอีกแป๊บหนึ่งพีคให้ทุกคนได้ request มาว่าใครอยากพูดคุยกับพีค นะครับ มา request กันมาเดี๋ยวพูดคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวพีคขออนุญาตไปแล้ว นะครับ ไปดูสิ ทอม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  ทอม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  Test test พีคเป็น random นะครับใครที่ขึ้นมาข้างบน พีคกดไว้ก่อนเลย พี่จะเลือกทั้งหมด5คนนะครับ ไม่ได้เลือกเป็นสุ่มด้วยซ้ำ I'm going to choose only five people but I'm gonna random it. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องพี
สวัสดีค่ะ
ค
สวัสดีครับ กันไหมครับพีคใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับ กดยังไงก่อน
ค่ะ
พีคกี่คนแล้วเนี่ยหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สาม
น้องพีคทานข้าวยังคะ
เออเดี๋ยวกำลังจะทานครับ
วันนี้ทานอะไรเอ่ย
โอ้ยวันนี้ทานไปเยอะเลยครับก็มี ต้มจืดอะไรเงี้ยครับอาหารเบาๆก่อนเพราะว่าไม่สามารถทานอะไรได้มากณตอนนี้
เมื่อไหร่พวกเราจะได้กินขนมปัง
โอ้โฮ ขนมปังพีคใช้เวลาในการทำแบบ เป็นวันนะครับแล้วพีคทำได้ไม่กี่ชิ้นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวพี่ทำให้ทุกคนได้กินแน่นอนพี่สัญญาเลยพี่ขอพัฒนาสูตรอีกนิดหนึ่งแล้วกันเอาให้มันอร่อยที่สุดครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ย <chuckles> สวัสดีน้องพีคพีค
ตื่นเต้นไม่กล้าพูดเลย
สวัสดีครับทุกคนพูดได้นะ
อุ้ยตายแล้วตื่นเต้นจังเลย
พูดได้เลยพูด
ใช
ตื่นเต้นจังเลย
ได้เลย
่
น้องพีคพี่เหมียวค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพีคพี่นกนะคะทีมพี่สาว
ครับ สวัส สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
โอ้โห ทำไมน่ารักอย่างนี้
สวัสดีค่ะพี่สโมนะค
สวัสดีคร
นั่น
ับ
ะ
นั่นนั่น
ค่ะ
<chuckles> เหมือนเหมือนคุณครูกับนักเรียนเลยแนะนำตัว <chuckles>
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวนึกไม่ออกว่าเป็นใคร
อ๋อครับๆเดี๋ยวนี่พูดคุยกันเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปก่อนนะ
<chuckles> ได้ได้ได้
วันนี้เราลองมา
ได้ค่ะ
น้องพีคพัก เยอะๆนะคะ
พักผ่อนเยอะๆนะคะน้อง
ตายแล้วนี่ใหม่
ครับขอบคุณ
พีหายไวๆ
ปกติใช้
มากครับเช่น
ครับ
ไม่เป็น
กันนะครับก็คือทุกโหวตทุกคะแนนกำลังใจเป็นแบบกำลัง เป็นกำลังใจที่ดีให้พีคมากยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ครับก็
จ้า เต็มที่เต็มที่
เดี๋ยววันที่29เดี๋ยวถ้ามีโอกาสใครได้ไปก็เดี๋ยวเราเจอกันนะครับผมเป็น
จ้ะ
เดี๋ยว
เมื่อวานจะไปอะค่ะแต่ป่วย
ใช่ เดี๋ยวเราได้พบกันค่ะ
พบกันครับเมื่อวานใครไม่ได้ไปไม่เป็นไรนะครับเมื่อวานก็คือฝน
อ่า
ค่ะเมื่อวานไม่สบาย
ตก ด้วยแล้วก็อะไรต่างๆสุขภาพ
ใช่เมื่อวานไม่ได้ไป
ของพวกเราก็สำคัญด้วยเนาะคน ก็ขอให้ทุกคน
ค่ะ อุ้ยตายตื่นเต้นน่ะอยู่ดีๆได้คุยได้ไง
รัก <chuckles>
<laughs>
เป็น random ก็ไม่กล้า
ตื่นเต้นเหมือนกัน
น้องแรมดอน
ไม่รู้ว่าจะกดยังไง
เลย
น่ารักที่สุด <chuckles>
ยังไงก็ ขอ
อืม
ได้ยังไง
ขอบคุณทุกคนนะที่มาฟังในวันนี้นะครับพูดคุยกันเล็กน้อย ครับเดี๋ยวพีคก็ต้องเวิร์กช็อปละครต่อแล้วแล้วก็เดี๋ยวต้องมีงานเพลงที่ต้องทำ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
นะครับ
ดูแลสุขภาพนิดนึงนะน้องพีคผอม
อ๋อได้ครับพี่เพิ่งหายจากอาหารเป็นพิษเนี่ยแหละครับ
ผอม
เยอะ
ก็เลยอาจจะดูผอมๆทุกคนก็มีแต่คนเป็นห่วงว่าทำไมผอมจัง
ผอมไป
ครับ โอ๊ยโอ้โฮขอบคุณมากครับ
แต่ก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับ
ก็คือมาน้อยแต่ว่ามาทีเดียวโอ้โฮขอบคุณมากครับ
ใครอ่ะ
มาน้อยแต่มาแรง
ขอบคุณนะครับ
ดูได้เลยว่าน้องเขิน
<chuckles> เออยังไงก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวพีคจะกินเยอะๆแล้วก็จะ
อื ม ค่ะ
ครับผมหายไวๆให้ทุกคนได้ชื่นใจกัน
อืม
เดี๋ยวพี่กินเผื่อนะครับ
โอ้ครับ แต่อย่ากินเยอะเกินไปนะครับทุกคนนะก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับ
<laughs>
ช่วงนี้ส้มตำ
อ๋อตอนนี้
เทคแคร์นะครับ
ก่อนนะคะน้องพี
งดครับผมแล้วก็อาหารอะไรจืดๆก็ต้องกินอาหารอย่างนั้นไปก่อนครับได้ครับ
หล่อทุกรูป
เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวพีคขออนุญาตไปทำธุระแล้วครับแล้วเจอกันค
ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ได้ได้
รับ
โอเคคร
พักผ่อน
พักผ่อนเยอะๆ
ับบ๊าย
เยอะๆนะครับ
ครับทุกคนบ๊ายบาย
บายค่ะ
บ๊ายบายค่
ไว้เจอกันคร
ครับ
ะ
สวัสัดีค่
บ
บ๊ายบาย
บ๊าย
ะ
ค่ะ
บายค่ะ
เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
ขอไปด้วยเสียงนี้แล้วกันเจอ